จีนมีคติพจน์ที่กล่าวว่า ข้าวในโลกมนุษย์ทานไปหนึ่งถ้วย ก็จะลดลงหนึ่งถ้วย 人间的饭吃一碗少一碗。 คนที่อยู่รอบข้าง พบหน้ากันไปหนึ่งครั้ง โอกาสที่จะพบก็จะน้อยลงหนึ่งครั้ง 身边的人见一面少一面。 ทางที่อยู่ใต้เท้า เดินไปหนึ่งวันก็จะลดน้อยลงหนึ่งวัน 脚下的路走一天少一天。 ที่จริงแล้วชีวิตคนเราเป็นการหักออกทีละหนึ่งนั่นเอง 其实人生就是一次减法。 ไม่ทราบว่าฟังแล้วได้แง่คิดหรือรู้สึกยังไงบ้างครับ คนจีนชอบพูดว่า 人生是个未知数 ซึ่งแปลว่าชีวิตคนเราเป็นตัวเลขที่ไม่อาจที่จะหยั่งรู้ได้ หมายถึงไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า ชีวิตคนเรายังสามารถอยู่ได้อีกเท่าไหร่วัน ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าจำนวนข้าวที่เรายังสามารถทานได้นั้น ยังเหลืออีกกี่ถ้วยกี่ชาม เช่น ไม่มีใครสามารถบอกเราได้ว่า โอกาสที่เราจะได้เจอกับคนที่เรารักเราห่วงใย จะเหลืออีกกี่ครั้ง แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ก็คือ ในทุกๆลมหายใจเข้าออกของเรา ชีวิตได้สั้นลงเรื่อยๆ อดีตได้ผ่านพ้นไปแล้ว อนาคตนั้นไม่แน่ไม่นอน ปัจจุบันอยู่ข้างหน้าของเราสามารถไขว่คว้าได้ ดังนั้นฉวยโอกาสตอนที่เราณขณะนี้ยังมีลมหายใจ อะไรอยากทำรีบทำ ใครที่อยากเจออยากพบ รีบเจอรีบพบ ใครที่เราอยากจะแสดงความห่วงใยรักปรารถนาหรือกตัญญูต่อ ก็รีบแสดงออกไป ก่อนที่ชีวิตของเราจะเหลือเพียงแค่หนึ่ง แล้วถูกหักออกหนึ่ง เหลือศูนย์ เมื่อนั้นโอกาสก็หายไปแล้วช้าเกินไป ถ้าชอบในแง่คิดดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม follow หงหล่าวซือนะครับ